สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆสภาพงามๆนางฟ้าหนึ่งคันนะครับ คันนี้สวยมากครับ ไม่เคยชนแม้แต่แผลเดียวครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มีนบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทย Toyota Soluna Vios นะครับ ปี สองพันหก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้โดยประมาณ สองพันแปดร้อย ผ่อนได้ยาว ห้า ปี เน้นใช้งานทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้สบายครับ ปี สองพันหก มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆ ใช้งานมาแล้ว สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร โดยประมาณนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันหก ต้องบอกเลยว่าใช้น้อยมากๆนะครับ ทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ เดี๋ยวมีทะเบียนอื่นเปลี่ยนให้นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นเจนที่หนึ่ง โฉม Minor Change นะครับ เป็นไฟหยักนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชุดแต่งรอบคัน ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สภาพราคายอดเยี่ยมครับ ถ้าท่านกำลังหายิ่งผ่อนด้วยนะครับ สบายๆเลยครับ ผ่อนไม่เกิน สามพัน ผ่อนเอาไปใช้งานชิวๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ แอดมินคัดและเช็คให้เรียบร้อย ดูแลการจัดส่งให้เรียบร้อยแน่นอนครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้อง การันตีครับว่าไม่เคยชน เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ตกแต่งลายไม้ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับเป็นเครื่อง พันห้าร้อย หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันหก รถสวยมากๆนะครับ ใช้ก็น้อยดูแลมาดีสุดๆครับ ภายในเบาะหนังสภาพเดิมโรงงานนะครับ สภาพภายในนี้สดมากๆนะครับ ดูแลดีครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นนะครับ ไม่สะดวกเดินทางจัดส่งให้ได้เลยครับ รถสวยแบบนี้ครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีเลยครับว่าถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับ แอดมินคัดและเช็ครถสวยอย่างมีคุณภาพส่งต่อให้ได้ถึงบ้านครับ รถพร้อมใช้ครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ราคาสภาพน่าจับน่าจองเอาไปใช้งานนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ทั่วไทยครับ ยิ่งถ้าใครกำลังเน้นใช้งานสบายๆ ไม่อยากผ่อนแพง หรือไม่อยากใช้เงินสด ก็ผ่อนชิวๆเอาไปใช้งานคุ้มมากๆนะครับ ตกละวันละร้อยเนี่ยครับ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้น้องๆขับไปมหาลัยก็ยังปลอดภัยนะครับ สบายครับ ดูแลง่าย ภายในสวยๆ ตกแต่งลายไม้งามๆเลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานราคาแสนต้น Vios ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน ใช้ง่ายดูแลสบายเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับ ก็เป็นตัวเลือกที่นำมาฝากนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ รถสวยรถดีคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนเลยครับ คันนี้ดูแลดีสภาพดี ใช้งานได้ยาวๆครับ ปีลึกแต่สภาพเรียกออกงามมากๆ ดูแลดีใช้น้อยนะครับ สภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับ ใครชอบถูกใจ มาชมมาเช็ค หรือรอที่บ้านก็ได้ครับ ก็สวยขนาดนี้แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรให้แล้วนะครับ ช่วงล่างก็เปลี่ยนโช้คมาให้ใหม่เรียบร้อย ฟิล์มก็ติดให้ใหม่นะครับ รถพร้อมใช้มากๆ เรียกว่าสวยงามหยดย้อยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลย ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า Vios ตัวนี้จะถูกใจสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับ ด้วยราคาด้วยสภาพก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำมาเสนอให้กับสมาชิก ลองเลือกและพิจารณานะครับ มีรถเยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็ลงรถบ่อยๆนะครับ เน้นเอาไปใช้งานรถสวยรถดีครับ นี่เลยครับ Vios เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทนทนทานจริงๆนะครับ และเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Vios นั่นแหละครับ รถดีรถงามเอามาฝากให้กับสมาชิกครับ